ว้าว พะพยา 오늘은 파파야 밭에 왔습니다.
ขายได้ไหมเนาะพร
여기뿐만 한국
네, 다, 다,
분이시죠? 예.
다 한국이요.
다 우리 국적 다 한국이야.
아, 그래요?
예.
아, 네.
키 안 커요?
아, 키가 크게 하는 거를 줄이기 위해 서 되게 많이,
음.
줄이고.
예, 많이 줄인 거예요.
오케이.
아, 그거 알고 잘라.
네, 잘라내고 키를 좀
맞아요. 그 렇게 해야 돼.
예, 잘게
음.
그래, 키,
키우 려고.
มาชมสวน
기간은
기간은 사월 달에 식재한 거예요. 사월 달에 심은 거예요.
อยู่เกาหลีแล้วพี่น้อง
음.
사원단 심은 거 내 년에 사원단도 다시 심어요?
มาพี่น้องตอนก่อนเนาะ
네, 또 심어요. 어, 계속 심어요. 예.
아, 무슨 말 알겠어요.
예, 예.
일 년 한 번?
예, 일 년에 한 번씩 계속 심어요. 어.
아, 괜찮네.
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์เจ้าของสวนอยู่นะคะ
이게 잘 되 면 다른 곳에 또 있어요.그쪽에 도 또 심을 거예요.
สวยมากเลย
음.
สวยมากเลยนะคะ ไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะ อยู่ห่างจากบ้านแม่นาบีมาแค่สิบสามกิโลนะคะ
네, 많이 와요. 어제, 오늘, 어제도 태국 분 오셨고.
어제는 아는 동생이 얘가
아, 정말
주판이 얘 가 여 기 오 차 민엄마.
네, 민 호 엄마. 어, 민호 엄마.
우리 소개했어요.
우리가
ดูที่ดอกดอกอ่ะ ดอกพะพยา
อยากกินมะละกอสุกก็มีไหม
ตอนนี้ยังไม่สุกสิเขาเพิ่งปลูกเมื่อเดือนสี่อันนี้มะละกอนี่เพิ่งเริ่มต้นเมื่อเดือนสี่นะคะจะสวยมากเลยนะคะ
อันนี้ตัวผู้มั้ง สองปีพี่เสร็จแล้วเขาก็ตัดก็ถูก
นี่นะคะดูสิคะ
ตลอด
เนี่ย
ตัวผู้เหรอ
เกาหลีที่เกาหลีนะคะ นี่ปลูกสวนนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรเบอร์โทรของซามูนิมไว้ข้างล่างนี้นะคะ
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 천, 천 넘어?
천 넘지.
천 넘어. 킬로.
เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ อ๋อ ทางนี้มืดนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอ่อมาช่วงค่ำแล้วนะคะ
큰 겨? 파파야이.
ตุ๊กทึนชงอยู่อันนี้จอตุ๊กทึนชงอยู่อันนี้จออ่าเขาบอกว่ามันมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งแขกดำแล้วก็ อันนี้กำลังเป็นลูกอ่อนค่ะต้นเนี้ย ดูสวยมากเลยออกเยอะ คุณนายคุณนายลีก็เข้ามามาดาม อันนี้ อันนี้ อันนี้มาเอ่อไม่ใช่มาดามลีสิ
언니, 언니 따. 언니가 왕 언니.
กำลังกำลังโซเลกันอยู่นะคะ ว่าใครจะเป็นคนตัดมะละกอนะคะ
안에 가면 많으니까 따시면 돼요.
มาเนี่ยเอาละ
อ่า
모양 킬로.
어, 모양 기른 거.
키는 거 이쪽만요?
아니요, 다 있- 중간중간 있으니까 원하는 데로 가서 따면 돼요.
원하 원하 는 킬로 따 로.
어, 원하 는
อืมเอาเลยนะคะ ว่างั้นอยากจะต้าตัวไหนต้าเลยเลยอยากจะเด็ดตัวไหนเอาเลยนะคะ
따고 싶은 거 따면 돼.
บอกว่าเงี้ยระวังยางด้วย
เจ็ดลูก เก็บสองคนน่ะ
คุณนายลีจะเอาตัวนี้ค่ะ คุณนายลีจะเอาตัวนี้นะคะ คุณนายลีนี่กำลังจะตัดหนึ่งสองสามคุณนายลีจะตัดอยู่ใช่ไหมคะ
พี่เมย์เขาบอกว่า
จะตัดไหมคะ
ตัด
เข้าไปข้างในนะ
ตัดน่ะ
맛있을 때래. 어, 그린 파 파야는 그렇 대.
เออบอกว่า ประมาณเออประมาณเออประมาณแปดถึงหนึ่งจะอร่อยมากเลยนะคะจิกึมตาโกยเซอโอเค
예, 예.
ตอนนี้
เอา
มาดามคำกำลังจะเด็ดมะละกอนะคะ
หันเมียจงสี
อันนี้ดีวะ
มีแต่โจรว่ะ
เพราะว่าโลกนี้สิบ่เป็นตะกอบ
หันหน้ามามีแต่โจรว่ะ
ชา
ลูกมันจะประกอบ
แม่คิวมีล่ะแม่คิวมีเอ่อถูกใจลูกไหนคะ
เข้าไปข้างใน
ยัง
ยังไม่ถูกใจโอเคอ่าช่างกันเครื่องตลาดคาโพเก อันนี้อ่าต้นนี้ก็ดกดกเด้อพี่น้องโอเค ไม่เอา อ่าคุณนายคามก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้โคตรดกเลยอะ่ะ
มันสงมามาแบบใดอะเหรอ
แต่มันบอกอันพันยาวๆอีเด็กที่แซ่บอ่ะ
พันยาวๆมันบ่
เออลูกยาวๆแซ่บ
ไม่พี่ตัดเลยพี่ชอบลูกไหนตัดเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่เกาหลีน่ะเพิ่นทรงเด้อจ้า เดี๋ยวนะ พี่น้องเอ้ย ถ้าสมมติว่าสั่งสามหมื่นเด้อจ้า
เอาข้าวแกงชิม
สั่งสามหมื่นค่าส่งฟรีเด้อจ้าสามหมื่นขึ้นไปเด้อพี่น้อง ถ้าสมมติต่ำกว่าหันน่ะต้องบวกค่าส่งน้ำสามพันวอนเด้อจ้า อันผู้ใดสนใจอยู่ในเกาหลีเนี่ย เดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรเจ้าของสวนไว้เด้อจ้าโอ้ยงามหลายพี่น้อง เพิ่นขายทั้งอันสุกเลยค่ะทั้งดิบเด้อจ้าพี่น้อง
เอาเลยเจ็ดลูกนะ ตะกร้าเดียวนะเจ็ดลูกไม่ใช่สองตะกร้าเจ็ดลูกนะ ไปได้สองลูกแล้ว
บ่เป็นหยังไกลเกินไปจักอันนะกิโลก็ได้ดอก อันนี้อันน่ะแม่คิวมีกับมันน่ะคุณนายข้ามเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังเลาะอยู่จักสิได้หรือบ่สงสัยสิเป็นสุดแปลงพุ่นเด้อพี่น้องมีตั้งแต่เลือกยากหน่วยมีแต่หน่วยงามๆงามหลายพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ อุ้ยเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ สะอ่อนเด้ยังวะ
สี่ลูกก็ได้
เด็กทั้งนี้ได้สี่ลูกเลยเด้อพี่เมย์ เอาอีกลูกหนึ่งจ้าพ่อย่านกินบ่เบิดเพราะว่าบ้านมันอยู่บ่ไกลกันปานใดนะเพราะว่านี่เดี๋ยวแม่นบีขับรถมาเอาก็ได้บัดนะคะมันเบิดแล้วนะ เอาซ้ำนี่ไปกินสักเกิน เอาอีกลูกหนึ่งนะ คุณนายข้ามาอีกลูกหนึ่งเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายก็หลายคักคุณนะสุดลูกหูลูกตามื้อนี้มันมืดเด้อจ้าเหลียวไปจนสุดบ่เห็น มีประมาณพันกว่าต้นเด้อจ้าอยู่นี่นะ อยากมืดมืดแน่เนาะโอ้ย เดี๋ยวมือรุ่นจังสิมาเว้นกว่านี้มาอันน่ะแจ้งแจ้ง อ่ามื้อนี้กะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่นอีกจักเล็กน้อยก่อน อันนี้เป็นโรงเรือน เป็นโรงเรือนของต้นที่ยังไม่ได้ขยายเด้อจ้า อันนี้ก็กำลังเพาะอยู่เด้อจ้าเพาะเมล็ดอยู่เด้อฝั่งซ้ายเป็นการเพาะเมล็ด ฝั่งขวานี่ต้น
กันไหนเนี่ยอ๋อ
โอเค ผักบุ้งก็มีเด้อจ้านี่เพิ่นกำลังตัดผักบุ้งจ้า อืมมาใจเหรอ อันนี้ตะไคร้เด้อจ้าพี่น้อง ตะไคร้เพิ่นหากระปลูกเด้อจ้าอันนี้บ่ทันได้อันนั้นเติบโตแต่ก็บ่มีปัญหาเพราะว่านี่ถึงแม้ว่าหิมะจะลงเพิ่นก็ปรับอุณหภูมิได้จ้า นั่นคือผักบุ้งเด้อจ้าแปลงนั่นยาวสุดลูกหูลูกตาเพราะว่าแม่น้ำบุอยู่คนละแปลงมันเลยเหลียวบ่เห็นชัดเด้อจ้า อันนี้คือสุดลูกหูลูกตานี่แม่นผักบุ้งจนเหมิดจ้า ผักบุ้งเด้อจ้าอันนี้ หลายค่ะพี่น้องสะออนหลาย อันนี้จะเป็นการถ่ายย้อนกลับไปตรงที่เจ้าของสวนกำลังตัดผักบุ้งอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้คือต้นมะละกอนี่ในสวนนี้จะประมาณ หนึ่งพัน ต้นหนึ่ง เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะคะก็ถือว่าเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ เอ่อก็อย่างที่บอกเนาะถ้าสมมติว่าภายในเกาหลีนี้นะคะ ประชาชนที่เอ่ออาศัยอยู่ในเกาหลีนะคะ สมมติว่าต้องการที่จะซื้อนี่ก็คือถ้า สามหมื่น วอน สามหมื่น วอนนี่ เอ่อค่าส่งฟรีนะคะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นคุณจะต้องจ่ายเอ่อ ค่าค่าแท็กแบร์เพิ่มปกติค่าแท็กแบร์นี่จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าพัน วอนค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็จะขอจบด้วย เอ่อเวลาเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเดินไปนิดนะ เดินไปดูดูอีกนิดนึงตรงนี้เพราะว่ามันมีแสงแสงแสงที่ส่องมาจากฝาด้านนอกนะคะ มันก็เลยทำให้เห็น ชัดนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาที่ประมาณ หกโมงกว่าๆแล้วค่ะ ห้าโมงกว่าไม่ใช่หกโมงห้าโมงกว่า ห้าโมงเย็นนะคะก็จะ เป็นมืดๆหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ จบด้วยมะละกอลูกนี้ละกัน นี่นะคะมะละกอมะละกอค่ะพะพยาป๊อกๆนะคะสวัสดีค่ะ